พอดีบทความที่ลงในวารสารของจุฬาเนี่ย
เรื่อง
ทำไมกึ่งๆท่านเหมือนกับไม่ค่อยให้ความสำคัญกับอรรถกถาเท่าไหร่นะฮะ
อ๋ออ๋อ
ผมมองว่านักวิชาการสมัยใหม่ที่หัวสมัยใหม่เหมือนกับอ่านตำราแล้วคือละเลยอรรถกถาแล้วมองเหมือนกับอย่างผมขออ่านได้ไหมฮะคือขอแล้วผมอ่านถวายแล้วนะฮะว่า
อ่า อ่า ได้ เรื่อง
เนี่ยผมมีข้อสังเกตที่อยากจะเรียนท่านผู้อ่านเพิ่มเติมตรงนี้ว่าในพระสูตรเก่าๆอันได้แก่พระสูตรในนิกายทั้งสี่ยกเว้นขุททกนิกายนั้นตอนท้ายของพระสูตรมักบันทึกไว้เพียงว่าหลังจากการสนทนาผู้ฟังจะชื่นชมพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ไม่มีการระบุว่าคนฟังบรรลุธรรมเป็นพระอริยะแต่อย่างใดในคัมภีร์รุ่น
เออ
อย่างที่ปรากฏในคัมภีร์รุ่นต่อมาเช่นอรรถกถาหรือในคัมภีร์บางส่วนของพระไตรปิฎกด้วยกัน ที่น่าจะเรียบเรียงขึ้นใหม่กว่านั้นเช่นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพุทธประวัติหลังการตรัสรู้ใหม่ๆในวินัยปิฎกเป็นต้นคืออย่างผมอ่านเนี่ยฮะคือเหมือนกับท่านกึ่งๆปฏิเสธที่ว่าเรื่องที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสพูดขึ้นมาปุ๊บแล้วแบบมีคนบรรลุธรรมเลยเนี่ยท่านบอกกึ่งๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แบบเติมมาด้านหลัง ข้างหลังคัมภีร์ชั้นอรรถกถาอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่ว่าจริงๆแล้วพุทธศาสนาสำหรับของท่านคือเหมือนกับว่าเป็นการบ้านเหมือนกับการถกกันแล้วเสร็จแล้วเอากลับไปนั่งคิดถึงจะ
อ่า อ่า
เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยฮะคืออรรถกถาหลายส่วน
อ่า
คือเขียนอย่างไม่เคารพนะฮะโทษนะฮะ
คือ อ๋อไม่เป็นไรก็มันมีหลายแง่ที่ต้องพิจารณา คือเรามอง ไม่เอาเฉพาะกรณีนี้ก่อนเอากว้างๆเอาพูดทั่วไป
ใช่ฮะ
คือทั่วไปก็มีสองแง่แง่หนึ่งก็คือหมายถึงว่าพวก ที่มาสัมพันธ์กับพวกคัมภีร์เนี่ย มันก็เกิดมี กระแส อันหนึ่ง แม้แต่ว่าไปมองท่านพุทธทาส ด้วย แล้วไปจับแง่ท่านอาจจะไปได้แง่หนึ่งแล้วก็เลยไปตามกัน คือ ท่านพุทธทาสเนี่ยบางแห่งท่านก็ติอรรถกถาไว้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าท่านก็เขียน ตามอรรถกถาเยอะ แต่นี้ว่านี่แหละก็อันหนึ่งแหละที่ว่า ผู้ที่มาอ่านมาศึกษางานของท่านเนี่ยบางทีก็ไปจับงานสัก เล่มสองเล่มหรือบางด้านบางส่วนที่ท่านพูดไว้ใช่ไหม
ครับ
ก็อู้นี่ท่าน พุทธทาสนี่ท่านด่าอรรถกถายับเยินเลย เอาละนะทีนี้ก็เกิดกระแสขึ้นมา ไม่ชอบอรรถกถาถือว่าอรรถกถานี่ไว้ใจไม่ได้เหลวไหลก็กลายเป็นถึงกับขนาดว่ามี กลุ่มหรือกระแสใหญ่ไม่น้อยนะที่เป็นอย่างเงี้ยอุ้ยอรรถกถาคือพอพูดถึงอรรถกถาก็คือมีความรู้สึกต้องไม่เชื่อนะ
ใช่ครับผมมองว่าโดยมากเป็นอย่างนี้มากนะใช่ฮะ
นี่พวกหนึ่งนี่นะนี่เอาละเอาละเอาละ อันนี้คือหมายถึงว่ามองในแง่ผู้คนที่ศึกษากันอยู่ก็มีกระแสนี้เกิดขึ้น ทีนี้ว่า เราไปมองดูกว้างกว่านั้นก็คือมองดูสภาพของเรื่องราวความเป็นไปเรื่องของ ความเข้าใจความรู้เกี่ยวกับตัวคัมภีร์เลยรวมทั้งประวัติศาสตร์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เราไม่เกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องกระแสนี่แหละ อันนี้เราก็จะดูว่า อรรถกถาแม้แต่คืออะไรเนี่ยคนบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจความจริงคำว่าอรรถกถาเนี่ยมันความหมายมันกว้างมาก นี่เราก็ต้องรู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไง มันก็ไม่มีอะไรมากอรรถกถาเนี่ยบอกอยู่ตรงๆแล้ว อรรถกถา อัฏฐบวกกถา กถาก็คือถ้อยคำข้อความคำแถลงคำกล่าว แสดงธรรมอย่างที่เราพูดกันนี่กถาทั้งนั้นนะอย่างที่อาตมาพูดอยู่นี่เป็นกถา กถาถ้อยคำคำกล่าว คำบรรยาย ที่อัฏฐะแสดงอัฏฐะแสดงความหมาย นะ ข้อความที่แสดงอัฏฐะเอาแล้วนะแสดงความหมาย ก็หมายความว่ามีอะไรที่เป็นเรื่อง เป็นหลักอยู่ แล้วคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ยากก็มีท่านผู้ มาอธิบาย กล่าวแถลง อัฏฐะ อธิบายข้อความความหมายของเรื่องนี้ อันนั้นก็กลายเป็นอรรถกถาอันนี้คือความหมายธรรมดา เพราะนั้นเราต้องหันไปดูพุทธกาลก่อน ในยุคพุทธกาลพระพุทธเจ้าเทศ กับคนกลุ่มหนึ่งหรือบางทีคนเดียวใช่ไหม ถ้าคนอีกเยอะมากมายไม่ได้ฟังยิ่งพอพระศาสนาเจริญแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาพระอยู่กันถิ่นต่างๆใครๆก็อยากฟังว่าพระพุทธเจ้าวันนี้พรุ่งเมื่อวานนี้เดือนที่แล้ว เทศเรื่องอะไรกับใครหรือได้ยินว่าเทศกับคนนั้นว่าไงใช่ไหม เอาแล้วสิ ก็ต้องการรู้ใช่ไหมก็พระอาจารย์ผู้ใหญ่ก็ต้อง เอาไปเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง เอาแล้วทีเนี้ย ข้อความที่เป็นหลักก็คือคำตรัสของพระพุทธเจ้า พระเถระเทพสารีบุตรพระโมคคัลลาพระมหากัสสปะพระอะไรเหล่านี้ใช่ไหม ก็มีลูกศิษย์เยอะนี่ก็เอาไปเล่าให้ลูกศิษย์ฟังพระพุทธเจ้าเทศว่างั้นว่างั้น เอาละ ลูกศิษย์ก็ไม่ได้ฟังพระพุทธเจ้าเองไม่มีโอกาสถามพระพุทธเจ้าก็ถามพระอาจารย์สิใช่ไหม พระอาจารย์ท่านก็อธิบายพระพุทธเจ้าตรัสอันนี้ แล้วพระอาจารย์ท่านรู้และท่านศึกษามาก่อนนี่จุดนี้ลูกศิษย์ไม่เคยได้ยินท่านก็อธิบายให้ฟัง นี่คืออรรถกถาเกิดขึ้นเข้าใจไหม ก็คือตั้งแต่พุทธกาลนั่นแหละเกิดอรรถกถาแล้วคำกล่าวที่อธิบายเนื้อความ บางครั้งพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอง มีเรื่องที่ท่านเล่าไว้ว่า มีข้อความอะไรบางส่วนเนี่ย พระบางองค์เข้าไปหาพระพุทธเจ้าเลย ว่าเนี่ยข้อความเนี้ยหมายความว่ายังไง พุทธเจ้าตรัสเราก็กลายเป็นอรรถกถาอีกอันหนึ่ง เพราะนั้นอรรถกถาของพระพุทธเจ้าเองตรัสก็มี เนี่ย นี่เข้าใจความหมายอรรถกถาซะก่อนมันเป็นคำธรรมดา ยิ่งมีอาจารย์แล้วลูกศิษย์มากๆก็ทีนี้ก็อรรถกถากันเยอะเลยทีนี้ แล้วพระพุทธเจ้าลูกศิษย์ใหญ่ๆเยอะใช่ไหมนะ ทีนี้ พระอรรถกถาจารย์ชั้นนำก็ต้องผู้มีปัญญามากที่เขาเคารพนับถือพระสารีบุตรในยอดอรรถกถาจารย์ แต่ท่านไม่ได้เรียกเพราะยุคนั้นยังไม่ถือว่าเริ่ม เมื่อมาเป็นยุคสมัยขึ้นมาก็มีการจัดให้มันเป็นระบบ ก็ยังไม่เรียกท่านเหล่านี้ว่าเป็นอรรถกถาจารย์ ก็คือว่ารู้กันก็คือคำอธิบายที่ท่าน อธิบายไว้ทีนี้ก็ ลูกศิษย์นี่ก็ พยายามรักษาไว้โอ้ก็นับถืออย่างพระสารีบุตรนี่ใช่ไหม ลูกศิษย์ก็นับถือมากท่านอธิบายไว้อย่างไรก็เอาไว้อ้างให้กับลูกศิษย์ต่อไปอีกใช่ไหมแล้วก็รักษากันอย่างดีหนึ่งก็ต้องรักษาพุทธพจน์ไว้ให้ได้ เอามาสวดสาธยายไปนั่งไปอยู่ในป่าก็พระก็จะ นั่งนึกพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นอย่างนั้นพระสูตรนี้มาอย่างนี้นะ ทีนี้ก็นึกถึงคำอธิบายก็แล้วแต่เป็นว่าได้เรียนมายังไงก็ฟังก็ทบทวนไป ตัวเองก็ต่อมาก็ต้องเป็นอาจารย์ก็รักษาคำอธิบายไว้อธิบายเพิ่มเติมทั้ง คำอธิบายเก่ามีของพระพุทธเจ้าบ้างแต่ว่าไม่มากอาจจะ คำอธิบายของพระอาจารย์พระสาวกผู้ใหญ่ ต่อมาก็นานเข้าเวลาผ่านไปใช่ไหมก็มากเข้าอรรถกถายุคแรกเนี่ย ท่านถือว่านะแต่อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเชื่อ ว่าสังคายนาด้วยนะพร้อมกับ สังคายนาพระไตรปิฎกแต่เขาไม่พูดถึง เพราะมันไม่ใช่ตัวสำคัญ นะเป็นเครื่องประกอบ เอาแล้วก็ ต่อกันมาก็แปลว่าเมื่อคุณศึกษาพุทธพจน์ที่ต่อมาเรียกพระไตรปิฎก คุณต้องการความเข้าใจ ถ้าคุณก็ต้องหาอาศัยอรรถกถาด้วยเป็นธรรมดาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อรักษาพุทธพจน์ไว้ ก็ต้องรักษาอรรถกถาด้วยมันก็คู่กันมาอย่างนี้แหละ ทีนี้ ต่อมา พุทธศาสนาไปลังกา แล้วพุทธศาสนาเถรวาทในอินเดียก็เสื่อมไปใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ อรรถกถาก็ไปครับพระไตรปิฎก ก็เป็นภาษาเดียวกันตอนแรก เป็นภาษาเดียวกัน แต่เมื่อไปลังกาแล้วเนี่ย พวกลูกศิษย์พระใหม่พระลังกาจะเรียนเนี่ยไม่ค่อยรู้ภาษาบาลีก็รู้แต่ภาษาสิงหล ก็เป็นหลักการว่าตัวพุทธพจน์คำตรัสนั้นต้องรักษาไว้เป็นคำเดิม คำเดิมเป็นภาษาอะไรก็ต้องรักษาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีตัวมาตรฐานใช่ไหมขืนไปแปลแล้วก็ เดี๋ยวก็ยุ่งใช่ไหมไม่รู้เดี๋ยวก็คลาดเคลื่อนไปจนได้ต้องยังไงถึงแปลก็แปลไปแต่ไอ้ตัวเดิมต้องรักษาไว้ แต่ไอ้อรรถกถาคำอธิบายนี่มันเป็นตัวประกอบเพราะฉะนั้น แล้วผู้เรียนนี่จะเข้าถึงตัวหลักนี้ได้ด้วยอรรถกถา อันนั้นเขาก็ต้องการให้เขาสะดวกใช่ไหมเพราะอรรถกถานี้ต่อมาก็เลยกลายเป็นภาษาสิงหลหมดเลย ถ้าอินเดียก็หมด ทีนี้อรรถกถาที่มาอยู่ในลังกาก็กลายเป็นภาษาสิงหลหมดแล้ว นี่แหละ และทีนี้พระสิงหลเองล่ะก็มีอาจารย์ สอนต่อกันมาอาจารย์นั่นก็เพิ่มของตัวเข้าไปคำอธิบาย นี่เรียกอรรถกถาหมดเราคิดดูที่อรรถกถาเนี่ยความหมายมันแค่ไหนล่ะใช่ไหม
ครับ
ต้องเข้าใจไอ้ข้อมูลความเป็นมาอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาซะก่อนอย่าไปติดไอ้บัญญัติว่าอรรถกถาคืออย่างนี้อะไรกันทีนี้ก็เลยไปกันใหญ่เลย เอานะอรรถกถาก็มาตั้งแต่พระสารีบุตรโมคคัลลารวมทั้งพระพุทธเจ้าเองก็มากันมาถึงลังกาก็มาเป็นภาษาสิงหลอาจารย์สิงหลก็ใส่เข้าไป เมื่ออธิบายอาจารย์สิงหลท่านอธิบายของท่านเนี่ย ท่านอธิบายตามที่ท่านรับมาด้วยแล้วมันมีเหตุการณ์ในลังกาเกิดขึ้นใช่ไหม ท่านก็เอามาเป็นตัวอย่างประกอบเวลาท่านอธิบายธรรมท่านก็ยกเรื่องในลังกามาใส่ด้วยสิเพราะฉะนั้นในอรรถกถาก็เลยมีเหตุการณ์ที่เกิดในลังกาเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยกลายเป็นต้องการศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาพุทธศาสนาในลังกาไปอ่านอรรถกถาได้ด้วย เพราะว่าพระเถระสิงหลท่านนำอรรถกถาสื่อกันมาแล้วท่านก็ต้องมาใช้ประโยชน์ท่านต้องทำเองท่านต้องอธิบาย ก็เรื่องในลังกาก็เยอะ ทีนี้พระเหล่านี้รุ่นต่อมาบางองค์ก็อาจจะเอาเรื่องของท้องถิ่นความเชื่อท้องถิ่นอะไรต่ออะไรใส่เข้าไปอีก นี้ มันก็มีว่า ไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อแท้ที่อธิบายกันมาก็มีอยู่ในนั้น คำอธิบายความคิดเห็นของบางท่านก็มีในนั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นิทานนิเทินเรื่องของท้องถิ่นอะไรก็ใส่เข้าไปอีก นี่เป็นเรื่องของเราแล้วนะต้องแยกเอาละ ต้องแยกละ ทีนี้อรรถกถาเองบางทีท่านก็ตีกันอีก อ้าวอรรถกถาอังคุตตรนิกายอรรถกถาชาดกเนี่ยบางทีท่านก็อ้างกันนะบอกอรรถกถานั้นว่าอย่างนั้นไม่ถูกว่างั้น นะอย่างอรรถกถาแห่งหนึ่งว่า บอกว่ามีที่เดียวอรรถกถาชาดกว่าพระโพธิสัตว์เกิดมาได้7 วัน เป็นอย่างนั้นงั้นนะไม่ถูกหรอกว่างั้นอรรถกถาอื่นเขาเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นว่างั้นเนี่ยอย่างนี้ก็มี อรรถกถาก็ว่ากันเอง หรือบางทีก็ อรรถกถาก็จะยกว่าเนี่ย เกจินี่มาจากอรรถกถาก่อนทีนี้เรามาเรียกเกจิอาจารย์ นี่ท่านอธิบายไปเนี่ย ท่านก็บางทีท่านก็ยกบอกเนี่ยเกจิ คือในกรณีที่ออกชื่ออาจารย์อื่นท่านก็ออกไปแล้วไปใช่ไหม คือท่านไม่ได้อธิบายของท่านคนเดียวท่านอธิบายไปท่านก็บางทีบอกอาจารย์องค์นั้นมหาปทุมัตเถโรว่าอย่างนี้นะเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวก็ไป แต่ท่านอาจารย์นั้นชื่อนั้นไม่เห็นด้วยว่าอย่างนี้งี้ แล้วมติข้าพเจ้าว่าอย่างนี้งี้ ท่านก็ว่าอย่างนี้นะ ทีนี้บางทีมัน ไม่รู้จะระบุชื่อไงบางท่านไม่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็อาจจะหลายองค์ก็เป็นกลุ่ม ถ้าอาจารย์ท่านก็บอกเกจิ เกจิก็แปลว่าบางพวก บางพวกบางพวกก็หลายคนใช่ไหม
เกจิแปลว่าบางพวก
บางพวกบางทีท่านก็เติมเกจิอาจริยาเลยก็เกจิอาจารย์อาจารย์บางพวก อาจารย์บางพวกมีความเห็นว่าอย่างนี้อาจารย์บางพวกกล่าวว่าอย่างนี้ แต่ท่านก็บางท่านบางทีท่านก็บอกโอ้ดีความเห็นของท่านเกจินั่นดี แต่บางท่านบางทีท่านก็บอกไม่ได้เรื่อง เขาเกจิพวกนี้ผิดอะไรเนี่ยท่านก็ว่าไปอย่างเงี้ยแต่เกจิโดยมากนี่ใช้ในเซนไม่ค่อยดี
อ๋อเกจินี่ถ้าเกิดนะ
เกจิในพระไตรในอรรถกถานี่ ไม่ค่อยดีเพราะว่า คือคนที่เป็นที่นับถือพูดอะไร ที่ยอมรับกันเนี่ยมักจะคนรู้จักชื่อดีใช่ไหมเพราะนั้นท่านก็จะเอาชื่อมาเลย แม่นมาเลยเช่นมหาปทุมัตเถโรว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยนะแต่พวกเกจิเนี่ยก็คือคนที่ พลาดไปแล้วไม่มี ก็เป็นบางพวกบางกลุ่ม โดยมากก็จะอ้างในเวลาที่ ว่าเป็นพวกเพี้ยนๆอะไรเงี้ย ก็เอาเกจิว่าอย่างนี้เกจิอาจารย์ว่าอย่างนี้นะเพราะนั้นคำเกจินี่ก็มาในคาถาทั่วไปหมดไม่รู้กี่ร้อยแห่ง เต็มไปหมดละเกจิ แต่บางทีก็ไม่ต้องใส่คำว่าอาจริยา คือถ้าพูดเต็มก็เกจิอาจริยา อาจริยาอาจารย์ทั้งหลายเกจิบางพวก ทีนี้ ในภาษาบาลีนั่นไอตัวสรรพนามเนี่ยบางทีไม่ต้องใส่นามไว้ ก็ถือว่าละไว้ฐานเข้าใจก็ใส่คำเกจิอันเดียวก็รู้กันว่าหมายถึงเกจิอาจารย์ บางครั้งก็ออกไปว่าเกจิเถราเถระบางพวกแต่โดยมากเป็นเกจิอาจริยาแล้วก็เลยรู้กันว่าถ้าท่าน ละไว้ฐานเข้าใจพูดว่าเกจิคำเดียวก็คือเกจิอาจารย์ อาจารย์บางพวกและอย่างที่ว่าแล้วเพราะว่าถ้าคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่นับถือยอมรับโดยมากก็รู้จักชื่อก็อ้างชื่อมาเลยใช่ไหมแต่พวกเกจินี่ก็มักจะเป็นพวกที่มีความเห็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเอาเรื่องไม่ได้ก็เลยจับตัวไม่ได้ก็เอามาพูดว่าเกจิไป เพราะนั้นเกจิเนี่ยใน คัมภีร์เนี่ยไม่ได้รับการนับถือ คือพวกที่เพี้ยนหรืออะไรเนี่ยเกจิเยอะแยะไปหมด อ้าวนี่ก็เรื่องเกจิก็เข้ามา
ก็ท่านขอถ้าอย่างพุทธธรรมนี่หรือถือว่าเป็นอรรถกถาไหมฮะท่านถ้า
อาตมาไม่ได้ถืออะไรล่ะอย่าไปก็แล้วแต่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้ถือแต่หมายถึงว่าในแง่ของลักษณะเนื้องานนี่จะเข้าข่ายอรรถกถาไหมฮะถ้าจะเรียก
ก็มันก็ คือต้องแยกพูดเดี๋ยวจะต้องมาถึงอีกขั้นหนึ่งยังอีกขั้นหนึ่งนี่พูดทั่วไปก่อนนะ อันนี้ให้เข้าใจสภาพทั่วไปมองกว้างๆให้เห็นความเป็นมาแล้วมันจะได้มองออก เอาไปว่าอรรถกถาก็เป็นอย่างเงี้ย คำแถลงอธิบายเนื้อความ ที่พระสาวกตลอดจนพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนำสืบกันมาเพื่อจะใช้เป็นเครื่องประกอบในการศึกษาพระไตรปิฎกพุทธพจน์ แล้วก็เมื่อสืบมาก็เลยมีกันมากหลาย ทีนี้เอาละอรรถกถาเดิมเนี่ยตอนก่อนที่จะมาลังกาเนี่ยนะมันก็เป็นภาษาบาลีเหมือนพระไตรปิฎก นี้พระที่อยู่ใน อินเดีย ก็ศึกษาพระไตรปิฎกโดยใช้อรรถกถาบาลีอย่างเดียวกันภาษาเดียวกัน นี่ต่อมาพุทธศาสนาในอินเดียเสื่อม ก็เหลือแต่พระไตรปิฎกเพราะพระไตรปิฎกนี่เป็นสิ่งที่หวงแหนรักยิ่งจะต้องรักษาไว้ให้ได้ไม่งั้นพุทธศาสนาก็หมดส่วนอรรถกถานั้นก็กระจัดกระจายหายสูญไปเป็นส่วนใหญ่หาไม่ค่อยได้ ก็มาถึงยุคพระอรรถกถาจารย์นี่แหละที่เราจะเรียกยุคอรรถกถาจารย์ ก็คือพ.ศ. 900 เศษ ตอนนั้นพุทธศาสนาในอินเดียแย่แล้ว นี่พระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยมาบวช ก็ศึกษาชำนาญภาษาบาลีศึกษาพระไตรปิฎกอะไรต่ออะไรแล้ว แล้วก็ คิดทำคำอธิบายบาลีบางอย่างขึ้นมา อาจารย์ก็บอกนี่เธอ เห็นเก่ง นี่ อรรถกถาจริงนะเขาเยอะแยะหมดแล้วนะแต่ในนี้เมืองอินเดียเราไม่มีแล้วโพชบุตรวีเนี่ยมันอยู่ที่ลังกาแต่มันเป็นภาษาสิงหลหมดแล้ว เธอมีความรู้อย่างนี้เอางี้ดีกว่า ไปลังกาเลย ไปเอาอรรถกถากลับมาเพราะตอนนี้พวกเราอินเดียแย่แล้ว ศึกษาไม่ค่อยได้ ทีนี้ไป ที่โน่นเป็นภาษาสิงหลหมดแล้วนะกลับมานี้พวกนี้เราก็ไม่รู้เรื่องเพราะนั้นเธอต้องไปแปลอรรถกถาสิงหลนะกลับเป็นภาษามคธภาษาบาลี
มาดีครับ
เพื่อจะใช้กันได้ที่นี่ด้วย นี่จึงเป็นเหตุให้พระพุทธโฆษาจารย์เดินทางมาเพื่อมาแปลอรรถกถากลับเป็นภาษาบาลี มาแปลนะไม่ใช่มาแต่ง คนไม่น้อยเลยเข้าใจว่าอรรถกถานี่เป็นของพระพุทธโฆษาจารย์ ใช่ไหม
แม้แต่วิสุทธิมรรคเหรอครับท่าน
อวิสุทธิมรรคนั้นท่านเรียบเรียงใช่
ท่าน เรียบเรียง
แต่ว่าอรรถกถาเนี่ยคนไม่น้อยเข้าใจว่าเป็นของพุทธโฆษาจารย์หมด ไม่ใช่อย่างนั้นก็แปลว่าพระพุทธโฆษาจารย์ก็มาพ.ศ. 900 กว่าใกล้ 1,000 แล้วเดินทางมาลังกาเพื่อมาแปลอรรถกถาภาษาสิงหลกลับเป็นภาษามคธหรือบาลี ให้เหมือนพระไตรปิฎกจะนำกลับไปนะ เอาละทีนี้พระพุทธโฆษาจารย์ก็เดินทางมา ทีนี้พระลังกาท่านก็ถือว่า ต้องดูก่อนเลย ท่านนี่มาแล้วอยากจะมาแปลมาอะไรเนี่ยนะ โอ้ถ้าทำเพี้ยนเพลินแปลผิดไปเสียหายหมด ท่านก็ทำไงล่ะมาก็ดูก่อนให้ศึกให้อยู่ก่อนแล้วก็ให้ศึกษาอะไรกันเลย แล้วก็ดูความสามารถให้ลองคัมภีร์ที่ว่าให้เล่าเป็นเรื่องว่าให้วิสุทธิมรรคให้คาถาไปคาถาไปลองแต่งดู แล้วพอคาถาเนี่ย พระพุทธโฆษาจารย์ก็ไป เรียบเรียงเป็นวิสุทธิมรรค นะแล้วเอามาให้คณะสงฆ์มหาวิหารดู คณะสงฆ์มหาวิหารดูแล้วโอ้เก่งเก่งเก่งยอมรับใช้ได้อนุญาตให้แปล ก็เลยยอมให้เอาคัมภีร์ไปแปลนี่คือหมายความบทพิสูจน์ เป็นในตัวบันได ที่จะผ่านเข้าประตูไปแปลอรรถกถานะ เอาละ ทีนี้ พระพุทธโฆษาจารย์ท่านแปลเนี่ยท่านก็ไม่ได้แปลแบบแปลตรงๆต้องใช้คำว่าแปลเรียบเรียง คืออรรถกถาเป็นภาษาสิงหลเนี่ยนะ ตอนนั้นท่านก็เล่าไว้พระพุทธโฆษาจารย์เล่าไว้ว่า มีชื่อ มหาปัจจรีกุรุนทีมหาอรรถกถาท่านละมหาปัจจรีกุรุนทีอรรถกถาวินัย แล้วก็มีมหาอรรถกถานี่เป็นอรรถกถาใหญ่มีคลุมเรียกคลุมเลยอรรถกถาใหญ่นี่ก็คลุมหมด อันนี้ พระพุทธโฆษาจารย์ท่านก็เล่าวิธีการของท่านในการแปล คือท่านก็บอกว่าท่านเอามหาอรรถกถาเนี่ยเป็นสรีระ สรีระก็คือเป็นแกนใหญ่เป็นหลักใหญ่เป็นเนื้อหาส่วนใหญ่ แล้วก็เอาอรรถกถาอื่น มา เช่นว่ามหาปัจจรีกรุณทีถ้าเป็นตอนวินัยก็เอามาด้วยหมายความว่าท่านไม่ได้แปลทีละคัมภีร์แต่ว่าเอาคัมภีร์เหล่านี้ มาประสานรวมเลย ก็คล้ายๆแปลเรียบเรียงก็หมายความว่าเอามหาอรรถกถานี่เป็นหลัก แล้วเอาอรรถกถา มหาปัจจรีกรุณทีนี่มา เนื้อความที่อยู่ตอนเดียวกันก็เอามาถ้าหากว่ามีความเห็นผิดเพี้ยนต่างไปท่านก็อ้างไว้ว่าตรงนี้นะมหาปัจจรีว่างั้นกรุณทีว่างั้น ก็บอกไว้ด้วย แล้วก็บอกว่านอกจากนั้นแล้วก็เอามติของพระอาจารย์ในสิงหลทวีปนี้ตั้งแต่คศนั้นถึงรัชกาลพระเจ้านั่นเนี่ยเอาด้วย ว่าท่านอธิบายกันมาอย่างนี้งี้มีมติ นี่แหละ ท่านก็เรียบเรียงอรรถกถาขึ้นมา ว่าอันนั้นสำเร็จอันนั้นสำเร็จอันนั้นสำเร็จว่าไปแต่ท่านทำได้ไม่หมด ก็มีพระอรรถกถาอื่นมาพระธรรมปาลพระมหามาอะไรต่ออะไรตอนนี้มาองค์ละเล็กละน้อย ก็ในช่วงเดียวๆกันเนี่ย แล้ว ตอนนี้เมื่อมีการแปลอรรถกถากันมามันก็เกิดเป็นอรรถกถาภาษาบาลีขึ้นมา มันก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่ทำให้ต้องมีวิธีกำหนดว่าเวลาเรียกอรรถกถานี่มีความหมายยังไง นะอรรถกถาที่แปลเป็นบาลีในยุคพระพุทธโฆษาจารย์เนี่ยเป็นยุคหนึ่งโดยเฉพาะเลย ก็เลยเอาอย่างนี้บอกว่าอรรถกถาเก่าๆมหาอรรถกถามหาปัจจลีอะไรที่มีอยู่เก่าๆเนี่ย ให้เรียกว่าโปราณัตถกถา เรียกว่าอรรถกถาโบราณ นะเรียกอย่างนั้นไปเลย ก็คืออรรถกถาโบราณก็สืบมาแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้ามาแหละนะแต่ว่ารักษากันมาในลังกาที่เป็นภาษาสิงหลนะ ก็รวมๆกันไปก็เรียกโบราณอรรถกถา ส่วนอรรถกถาที่เกิดขึ้นในยุคพระพุทธโฆษาจารย์แปลเป็นภาษามคธตามเดิมเนี่ยก็เรียกกันว่าอรรถกถา ตอนหลังก็เลยเรียกกันว่าถ้าพูดว่าอรรถกถาก็หมายถึงอรรถกถาเนี่ย ที่แปลกันในสมัยพระพุทธโฆษาจารย์พระพุทธโฆษาจารย์เป็นองค์เริ่มต้นเนี่ยแปลจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษาบาลี นะ แล้วก็เลยเรียกยุคนี้ว่ายุคอรรถกถา ยุคอรรถกถาที่เป็นอย่างนี้ก็คือยุคที่แปลจากสิงหลมาเป็นภาษาบาลีเนี่ยเมื่อพ.ศ. 900เศษหรือโดย พูดแบบคร่าวๆก็ประมาณ 1,000 นะเอาแล้วนะนี่คือยุคอรรถกถาพอพูดว่ายุคอรรถกถาก็หมายถึงยุคเนี่ย แล้วก็อรรถกถาคำว่าอรรถกถาเราจึงต้องพูดแบบ พูดกันแยกแยะมีเงื่อนไขไงไม่ใช่หมายความว่าพูดแล้วก็นึกไปโดยจับเอาตอนใดตอนหนึ่ง ก็คือพวกที่ติดไม่รู้ก็อาจจะหมายถึงว่าอ๋อเป็นอรรถกถาพระพุทธโฆษาจารย์อะไรเงี้ยนี่ถ้าเราเข้าใจเรื่องราวเป็นมางี้มองออกไหม
เข้าใจครับ
มองออกหมดแหละ
แต่ผมมองว่าปัญหาคือสมมติว่าเราเชิงเราศึกษาเชิงวิชาการแบบตะวันตกมาเนี่ยฮะ มันยากที่จะรับเหมือนกับผมว่าตัดเอาไปปุ๊บ บรรลุกันหมดเลย10,000 คนอย่างเงี้ยฮะมันฟัง
ก็น่าสิเดี๋ยวที่อานี่ได้มาตรงนี้อีกมาตอนนี้ทีนี้ว่า พระอรรถกถาจารย์เนี่ยนะ พอท่านอธิบายอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ตอนยุคท่านเนี่ยเราก็ดูได้เลยว่าเป็นยุคที่นิยมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ครับ
แล้วคนทั่วไปมันก็ใช่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องฤทธิ์แทรกเข้ามาเยอะหมดเลย ในหนังสืออรรถกถาเนี่ย
แต่ในพระไตรปิฎกมันก็เยอะก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านถ้าเกิดจะว่าจริง
ก็มีแต่ว่าท่านห้ามไว้เพราะเอาไม่ต้องนึกว่าในยุคนั้นก็ยุคพราหมณ์ไงเรา
ๆครับ
พราหมณ์ก็นิยมฤทธิ์เต็มที่เลย ใช่ไหม
ครับ
ฤาษีดาบสไปบวชกันออกไปอยู่ป่าแล้วล้วนแต่ฤทธิ์ทางนั้น
ครับ
พราหมณ์ ฤาษีดาบสโยคี เกิดในอินเดียทางนั้นล้วนแต่พวกนิยมฤทธิ์ทางนั้นพระพุทธเจ้าต้องไปปราบทางนั้นเลยใช่ไหม ก็เรื่องในพระไตรปิฎกก็ปราบพวกมีฤทธิ์เยอะแยะไปหมดอ่ะก็แน่นอนนะพระไตรปิฎกก็ต้องเจอแต่ว่าจะเห็นว่าเป็นการปราบฤทธิ์สมาในพระไตรปิฎกเป็นเรื่องปราบฤทธิ์จะเยอะ คือต้องมีฤทธิ์เพื่อปราบฤทธิ์ไม่งั้นแล้วเขาก็ไม่เอาด้วยเขาจะยอมรับยังไงถ้าเราไม่มีฤทธิ์ เขานิยมฤทธิ์อยู่
ถ้าอย่างนั้นก็คือก็ยอมรับว่ามีก็เรื่องฤทธิ์เหมือนกันนะฮะก็คือมีท่านใช่ไหม
ไม่มันคนละแบบเพราะอรรถกถานี่มัน ต้องการแสดงความเก่งเลย คือหมายความตอนพระไตรปิฎกนั้นมันมีเหตุผลว่าคนเก่าเขานิยมฤทธิ์ ก็ต้องไปให้เห็นว่าเราแน่กว่า ก็ต้องปราบฤทธิ์เก่าหรือให้เหนือกว่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันมีจุดหมายชัดเจนในพระไตรปิฎกคนละแบบ แต่ว่าเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยจะไม่สรรเสริญฤทธิ์ทั้งที่ทำฤทธิ์ได้เก่งกว่าเสร็จแล้ว ตบท้ายบอกเธออย่าไปสนับสนุนอย่าไป มัวเมาฤทธิ์นะใช่ไหมว่าพระพุทธเจ้าแสดงเห็นว่าฉันทำได้และฉันทำได้ดีกว่าจนพวกนั้นยอมเสร็จแล้วพระองค์ก็บอก อย่าเอาเลยฤทธิ์เนี่ยมันไม่ไปไหนหรอก มันไม่สำเร็จนะมันไปทำให้บรรลุอรหัตผลอะไรได้ก็ว่าไปใช่ไหมแล้วก็ตรัสปาฏิหาริย์สามอะไรเนี่ย ก็เพื่อให้เห็นว่าที่แท้มันต้องไปอนุสานีปาฏิหาริย์แต่ทีนี้ยุคอรรถกถาเนี่ยแม้ท่านจะตระหนักในหลักการนี้ แต่ว่าไอ้เรื่องเหตุการณ์ที่ต้องไปปราบฤทธิ์มันไม่มีแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องที่ท่านจะบรรยายความเก่งกล้าสามารถอัศจรรย์หมายความว่าเพื่อสร้างศรัทธาแก่คนละ คนนิยมทั่วไปชาวบ้านเขานิยมฤทธิ์ใช่ไหม ก็บรรยายเพื่อให้ชาวบ้านเขา ตื่นเต้นหรือว่ามีศรัทธาอะไรขึ้นมามันก็เลยแนวทางต่างกันเอาละในอรรถกถามีเรื่องฤทธิ์เยอะแยะหมด ทีนี้ พวกคนรุ่นหลังเนี่ยไม่ได้ไปเห็นเหตุการณ์อะไรใช่ไหม อันนี้เรื่องของวรรณคดีเนี่ยเวลาบรรยายอะไรก็ชอบให้มันมีรส ตอนเนี้ยก็จะมีเรื่องประเภทนี้ว่า พระพุทธเจ้าตรัสคนนั้นได้คนนั้นก็ เพื่อเห็นเป็นรูปเป็นร่างน่าตื่นเต้นดีก็พูดซะเหลือเกินแหละนะ คนนั้นก็ได้อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแล้วก็เกิดมีฤทธิ์มี คนได้ร่วมด้วยเป็น พันเป็นหมื่นเลยจะอะไรว่ากันหนักเลยทีนี้ นี่คืออรรถกถานี่ก็ในแง่นี้เนี่ย ที่ทำให้หลายท่านเวลาอ่านแล้วก็ไม่ค่อยอยากเชื่อ คือหนึ่งก็คือเรื่องนิทานท้องถิ่นเอาเข้ามา เรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรต่ออะไรพวกนี้เข้ามา ไอ้จุดเนี้ยที่ว่าเราจะต้องเข้าใจท่าน ว่าท่าน มาในสาย ความนิยมแล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงใช่ไหม เราก็ต้องเอาเนื้อเราก็ต้องดูอ๋ออรรถกถานี่ตอนนี้จะอธิบายพระไตรปิฎกพระสูตรนี้แล้วก็อธิบายเป็นคำๆไปเลยนั่นอย่างหนึ่ง แล้วก็มาเรื่องแทรกเรื่องมติของท่านเรื่องนิทานประกอบอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้าใจนะตอนนี้
เข้าใจครับผมเข้าใจ
พอเห็น